ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว กับช่องเจ้า KRAINIA นะครับวันนี้เราก็ มาเล่นกับเซียนโลกนะครับก็ เกมนี้เรา มากับสตีแรงสแตนนะครับ มาดูกันว่าเราจะ แบกเขาได้หรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อุ้ยแล้วเพื่อนพาโดดลงฟ้าเลยอย่างเดือดอย่างเดือดกว่าเกมนี้อ่ะ อุ้ย
เตรียมตัว
แดงเถือกเลยว่ะ ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วเพื่อนพาโดดขนาดเนี้ย โอ้โหมันได้ปืนก่อนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
ใจเย็นนะครับชะลอใจเย็น มันคือแหลก อะไรวะผู้คนเป็นเหมือนกับผมไหมทุกคน เวลายิงนัดแรกอะเกมแรกอะเวลายิงนัดแรกมันจะชอบแหลกอะมือถือผมไม่รู้เป็นไรอะ โคตรจะกากเลยว่ะ คือ iPhone 11 Pro Max นะครับทุกคนอันเนี้ย หัวกันอยู่เหรอ เฮ้ยไม่ดาว โคตรแหลกเลยว่ะ อ๋อ อะไรวะ ที่2เม็ดผมร่วงอะไรวะ เอามันเพื่อนเอามัน โอ้โห2เม็ดร่วงโคตรเวอร์ ผมยิงปกติ2เม็ดไม่ร่วงนะเนี่ย
ของอยู่นี่
แต่ไม่รู้เขายิงท่าไหนนะ แม่งอย่างคมอย่างแรงอ่ะ2เม็ดหายเนี่ย2ควงอ่ะ มีตัว โอ้โหอะไรวะ ผมไม่ได้เอาไอ้สัชยะมาผมเอา ไอ้โลกส์มา แล้วกดปิดชีพไม่ได้วะ ชิวๆครับเกมนี้ชิวๆครับ
ไฟที่คลังแสง
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นใครจับพามาสนะครับ ปกตินี่โหพามาสนี่มาหนึ่งเลยปกติอะ แพทก่อนนั้นแต่แพทนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่วะ แต่ก็แรงอยู่ไม่ค่อยเห็นคนนิยมเล่นนะมันก็แรงอยู่นะแต่มัน ไม่เห็นคนนิยมเล่นนะเพราะว่ามันเป็นอะไรเพราะอะไรวะ เพราะมันยิง ยิงไม่โดนหรือเปล่าเป้ามันไม่ค่อยล็อกเวลาไอ้ศัตรูวิ่งนะ กดลากตามศัตรูไม่ได้มันกดทีละครั้งอ่ะ ครั้งต่อ3 เม็ดนะครั้งหนึ่งต่อ3 เม็ดนะ คนเขาก็เลยไม่นิยมเล่น ผมก็ชอบนะมันแรงดี พามาสเนี่ย ถ้ายืนตรงๆนิ่งๆนะถ้าตอนมันวิ่งนี่โดนสวนหัวหาย ลาต่อลาต่อ ไม่พูดเยอะ เฮ้ยมีตัวหรือเปล่าวะ แล้วใครยิงสโมุกอ่ะ มันใช่สโมุกหรือเปล่าวะ ไอ้ควันไอ้สีขาวอ่ะใครยิงวะ เพื่อนเบอร์หนึ่งเราโดนแล้ว ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งตายกันผมกำลังมาช่วยเนี่ย
ช่วยด้วย ฉันกำลังถูกล่า
โอ้กี่ตีวะเนี่ย
ช่วยด้วย
ผมไม่ดาวอะ
พี่ยืนอะไรอ่ะพี่ไม่มาดึงอ่ะพี่ดึงอะไร
เพื่อนมันมีตัวจะชุบได้ไงล่ะ
นี่ มาแล้วน่ะ
ใจเย็นดีครับ ได้เกิดแน่เพื่อนได้เกิดแน่ ใจเย็นใจเย็น
ขอของหน่อย
อะไรวะมันชอบทะลุไอ้วอลมาหาผมอะ ตัวนั้นไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ เอานู่น
โอ้ชิแข็งโป๊กไปเลยจ้า
โหยิงนิดเดียวเอง
ขอของหน่อย
โอ้โห
ตรงนี้ปลอดภัย
ดึงอย่างเร็วเลยอ่ะ
ชุบหน่อย
วงชุบอยู่นี้ดึงเร็วชิบหายนะ เดี๋ยวไปชุบให้เพื่อนเดี๋ยวไปชุบให้ เพื่อนเบอร์3ชุบแหละ เข้าวงดิครับรออะไรล่ะ เอามันที่ตัวล่ามันห้าวจังวะ
ไปที่คลังแสง
สวยเพื่อน จับสไนดิ จับสไนกับ
ไปที่คลังแสง
M59 เอา M59 ดิครับ ช่วงนี้เล่น M59 ไม่โคตรลั่น เอาเลยเพื่อนเบอร์4โดนอะไรเพื่อน ไม่โดนวะ
หวานเจี๊ยบ
ไหวไหมนะเพื่อน ยิงไม่โดนอีก
วอหน่อย
เฮ้ย
ไปตรงนั้น ไปที่คลังแสง
ข้างบนพีเงินจะยับเลยว่า เอ๊ะโอ้โหอะไรวะตัวนี้แม่งดักกันนะ สวยเพื่อนโอ้โหเบอร์3แม่งดีกัน ทำดีทำดีเอ้ย มันชุบกันเหรอเพื่อน มันชุบกันเหรอสวยดาวอีกแล้ว อ้าววิ่งมาแบบนี้
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
แล้วใครเข้ามาดูผมเนี่ยเฮ้ย และเพื่อนผมเข้ามาดูแบบนี้ต้องโซโหดแล้วล่ะ
ของอยู่นี่
แล้วเจ้าของโดรนหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้นี้ไปเห็นเปิดโดรนมาหาผมอยู่เมื่อกี้นะ แต่เจ้าของโดรนไม่รู้หายไปไหน น่าจะอยู่ตู้นะผมบอกเลย น่าจะอยู่ตู้นะครับ คือ
ศัตรูแล้ว
ผมขออภัยเสียงนกจริงนะครับ คือเสียงนกแม่ง ยังแสบหูอะตอนนี้โอ้โหนกเต็มบ้านเลยอะ โอ้โห และภาคนั้นแม่งบวกกันยับเลย เอานี่ เฮ้ย เอาไม่ตายอีก แม่งยิงไม่โดนอีกได้นะอันนี้ลองของนะ เฮ้ย โดนได้ไงวะ สอดนี้ถึงกับกดเหวเลยเหรอครับเพื่อน ผมไม่ได้โหดขนาดนั้นมันฟุกเนี่ยมันฟุก สอดนี้ฟุกครับเพื่อน เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้โห เหลือ 6 ตัวหรือเปล่าวะ 6 ตัวหรือ 5 ตัววะ อ๋อ แล้วเพื่อนผมไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ เพื่อนไม่บอกแล้ววะ ดีนะที่มันยิง เอ้า แล้วจะไปไหนวะ นี่ไง เหลืองเตอะไปดิครับ เหลือ 7 ตัวแล้ว แต่แชมป์ต้องมาแล้วเกมเนี้ย ไหวไหมเพื่อน สวยสวย โอ้ ข้างบน ข้างบนเขาอะ ไอ้พวกนี้ไม่ชอบเล่นที่สูงจัด รอ รอนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบนะครับ รอให้ข้างบนเขามันยิงกันเองนะครับ ให้มันรอให้เขาแบบขึ้นไปชาร์จกันเองอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปแจมนะ ถ้าเราได้ยินเสียงปืนข้างบนบวกกันเราวิ่งใส่เลยนะ
Okay.
นี่ไง จังหวะนี้แหละ บวกกันอยู่ เฮ้ย บวกกันอยู่ นี่แหละตามแผน ดาวหนึ่ง ไม่โดนหัวเลยวะ
ขอของหน่อย
หมดดีครับ เหลือตัวเดียวเพื่อน ไหวไหมน่ะ เอ้า นิดเดียว โอ้โห ชนะง่ายจัดนะครับ โอ้โห ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณผมหมด โอเคครับ สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว